นะครับซึ่งบริษัท Microsoft ก็ผลิตออกมาแต่ส่วนมากตอนนี้ก็คือถ้าเป็นของโนเกียเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้ของ Microsoft นะครับถ้าเป็นของ Samsung หรือของยี่ห้ออื่นเนี่ยจะใช้ Android เป็นหลัก Android ก็คือปฏิบัติการนะปฏิบัติการในการประมวลผลในในสมาร์ทโฟนนั่นแหละฮะเขาเรียกว่า Android นะครับเป็นเป็นการประมวลผล คล้ายๆกับเป็นหน่วย ซี พี ยู อย่างเงี้ยฮะนะครับหน่วยในการปฏิบัติเป็นเป็นหน่วยปฏิบัติการครับเขาเรียกว่า Android แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆก็เหมือนกับเราถ้าเรามีเครื่อง เอ่อเรามีเครื่อง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กฮะ ส่วนมากนะฮะก็จะมีก็เป็น Windows นึกออกใช่ไหมฮะ Windows เวลา เราจะใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเราต้องเปิด Windows เราถึงจะสามารถนะครับเราต้องมีโปรแกรม Windows ก็คือมีระบบปฏิบัติการ Windows เราถึงจะสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ใช้โปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้ได้ อันนี้เหมือนกันครับ Android เนี่ยมันใช้สำหรับสมาร์ทโฟน นะครับสมาร์ทโฟนก็เอ่อ Android ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับก็คือคล้ายๆกับ Windows นะครับก็คือเป็นตัวปฏิบัติการ Android นะครับส่วนของ Windows ก็เป็นปฏิบัติการ Windows ไปอันนี้ก็เป็นปฏิบัติการ Android นะครับเป็นเป็นเวลาเอาไว้สำหรับเราโหลดโน่นโหลดนี่หรือฟังโน่นฟังนี่ประสิทธิภาพ ซี พี ยู มันจะสูงกว่าโทรศัพท์ทั่วไปถ้าท่านไปซื้อโทรศัพท์บางทีซื้อมา สามพัน สี่พัน แต่ไอ้โทรศัพท์นี้ไม่สามารถที่จะนะครับไม่สามารถที่จะฟังไม่สามารถที่จะ โหลดได้เพราะว่า ซี พี ยู มันต่ำมันก็ไม่สามารถประมวลการโหลดฟังคลิปฟังอะไรต่างๆได้ ประสิทธิภาพมันจะไม่สูงแล้วเครื่องมันจะหนัก แต่ถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกเนี่ยฮะไอ้รุ่นนี้ฮะซึ่งซึ่งเป็นยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งผมยังไม่เปิดเผยตอนนี้นะฮะ นะครับก็เป็นนะครับปฏิบัติการเดียวกันนะครับก็คือใช้ Android แล้วก็มีประสิทธิภาพ เท่าเทียมกันนะครับเท่าเทียมกันกับ Samsung Galaxy เอส ห้า นะฮะอันนี้เน้นย้ำอีกทีนึงนะฮะ ราคาอยู่ที่ สองพัน บาท ก็คือแต่ว่าต้องสั่งมาร้อยเครื่องนะฮะเขาถึงจะทำให้ ถ้าไม่ร้อยเครื่องทำไม่ได้ ถามว่าไอ้เครื่องนี้ซ่อมได้ทั่วไปไหมซ่อมได้ทั่วไปประสิทธิภาพเหมือนกับ Galaxy S ทุกอย่าง นะครับเหมือนกันทุกอย่าง นะครับยกเว้นหน้ากากอย่างเดียว นอกนั้นอุปกรณ์ภายในเนี่ยนะครับเป๊ะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยประสิทธิภาพแบบเดียวกันหมดครับ เพราะว่านะครับอะไหล่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาจาก นะครับมาจากบริษัทเดียวกันแต่เพียงแค่ว่าซัมซุงเนี่ย เขาขายแบรนด์ขายแบรนด์ซัมซุง หรือขายแบรนด์ สินค้าของเขาก็คือเขาบวกค่าแบรนด์ไปฮะสมมุติว่า ต้นทุนค่าผลิตเนี่ยเหมือน iPhone เนี่ย iPhone ที่ทุกคนใช้ iPhone ห้า ต้นทุนราคาผลิตเนี่ยนะครับมันอยู่แค่ประมาณเครื่องละ สามพัน บาท นะครับ สามพัน บาทนะฮะแต่ค่ายี่ห้อ iPhone มันบวกไปอีกหมื่นบาทค่าการตลาดนะครับบวกไปอีกนะครับ เจ็ดพัน บาทรวมเป็น สองหมื่น บาท เหมือนกันฮะซัมซุงก็ใช้วิธีนั้นเหมือนกันนะฮะก็คือยี่ห้อซัมซุงเอาแค่จากซัมซุงอย่างเดียวเนี่ยนะฮะ ก็หมื่นหนึ่งละ ไอ้เครื่องที่จะเป็นเครื่องที่ซัมซุงที่เราใช้กันเนี่ยนะฮะอุปกรณ์ภายในเนี่ยนะเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี่ยต้นทุนการผลิตเนี่ยอยู่เครื่องนึงประมาณ สองพัน บาท สองพัน บาทฮะ จริงๆฮะนี่ก็คือ สองพัน บาทนะ แล้วที่เหลือนั้นคืออะไรที่เหลือนั้นคือค่าการตลาด ค่าการตลาดที่จะต้องมาบวกว่าค่าโฆษณาค่านู่นค่านี่ค่าโปรโมทค่าอะไรต่างๆเนี่ยค่าเดินทางค่าส่งค่าอะไรต่างๆบวกกันไปแล้วต่อเครื่องนึงเนี่ย สรุปแล้วเนี่ย นะครับค่าการตลาดนะครับค่ายี่ห้อ นะครับ Samsung Galaxy เอส ห้า เลยอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาท ประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะฮะแต่จริงๆต้นทุนเท่าไหร่ สองพัน บาท ต้นทุน สองพัน บาทหรืออาจจะต่ำกว่า สองพัน บาท ถ้าถ้าผลิตออกมาเยอะๆ เห็นไหมฮะ มันมันคือบวกค่าการตลาดเข้าไป มันซึ่งถามว่ามีความจำเป็นไหมมีความจำเป็นแต่ว่าเราติดเพราะว่าราคามันสูง นะครับราคามันดีแต่ต้นทุนการผลิตจริงๆมันอยู่แค่ตรงนี้เองนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเทคโนโลยีผมเองผมก็ต้องหาเทคโนโลยีนะครับมาเพื่อต่อกรกับอามาผมก็ต้องเสาะแสวงหาเพื่อที่จะเอามาทำให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับข้อมูลข่าวสาร นะครับร่วมกัน ทีนี้ว่าสำคัญที่สุดก็คือว่า ท่านก็ต้องจองมาเพราะผมมีแค่ร้อยเครื่องนะ ร้อยเครื่องนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับสั่งเนี่ยเดือนหนึ่งนะครับเดือนหรือสองเดือนถึงจะได้นะฮะต้องเหลือเศษจากเขามาแล้วถึงจะได้ฮะก็คืออันนี้ต้องบอกท่านตรงๆฮะ ว่ามันเป็นที่บางทีเคสมันมีตำหนินิดนึง ตำหนินิดนึงอ่ะคือมันไม่ผ่าน คิว ซี เอาพูดง่ายๆฮะ แต่มันเป็นของอะไรอ่ะมันเป็นของซัมซุงนั่นแหละฮะของคล้ายๆซัมซุงนั่นแหละแต่มันไม่ผ่าน คิว ซี แค่นั้นเอง คิว ซี คือมีตำหนิไอ้ตรงนี้หน่อยนึง เครื่องตรงนี้แหว่งนิดนึงหรือมีตำหนิหน่อยนึงนะครับอะไรทำนองนี้คือ คิว ซี มันผิด แล้วมันสเปคไม่ผ่านเขาก็เลยโละออกมาทีนี้ต้องจองไงฮะ คือทุกคนที่จะซื้อเนี่ยจองในราคาแค่ สองพัน บาทเนี่ยนะครับมันเป็น เอ่อผมพูดตรงๆเลยคือมัน คิว ซี ไม่ผ่านไม่ผ่านเพราะมันมีตำหนิเหมือนเสื้อผ้านอกฮะมีตำหนินิดนึงเนี่ยไม่ผ่าน คิว ซี ไว้เขาก็คัดออกทีนี้คัดออกมันก็มา พอมาเสร็จเนี่ยอุปกรณ์มันใช้เหมือนกันหมด คือเป็นของซัมซุงยังไงมันก็ใช้เหมือนกันหมดเลยมันไม่มันไม่ผ่านเรื่อง คิว ซี ผมบอกท่านอย่างนี้แล้วกันนะมันก็เลยตีเป็นราคาต้นทุน ไอ้คนที่ผลิตเนี่ยไอ้คนที่มันเอามามันมันซื้อมาเหมาในราคาถูกมานะครับในราคาที่เป็นเขาเรียกว่า ของตำหนิอ่ะพูดง่ายๆมันก็ขายโละมาแหละพูดง่ายๆนะฮะอันนี้ก็ทำความเข้าใจอย่างนี้นะฮะ คือคือมันมีตำหนินิดนึงนะครับแต่เราไม่ได้ไปสนใจตรงตำหนิกูสนใจว่ากูจะได้ประสิทธิภาพมันยังไงมากกว่า นะครับอันนี้ก็เรียนกันว่าให้เข้าใจตามนี้นะฮะนะครับผมจะพูดเรื่องเรื่องอย่างนี้เพื่อเพื่อเน้นย้ำว่าเมื่อเรามีเทคโนโลยีท่านจะฟังอาจารย์ท่านไหนก็ได้แล้วท่านจะมีหลักในการปฏิบัติมีหลักในการสู้ละ นะครับทีนี้สู้ได้ ท่านได้ใช้เครื่องโทรศัพท์ที่มีประสิทธิภาพสูง ไปไหนกูไปได้สบายทีนี้การใช้เน็ตฮะง่ายๆเมืองไทยเนี่ยนะครับก็ไปสมัครโปรโมชั่นนะฮะ นะครับสมัครร้อยหนึ่งก็ได้ใช้เน็ตนะฮะก็คือใช้ Wi-Fi อ่ะทั่วทั่วกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยสามารถใช้ Wi-Fi ฟรีไอ้ใช้ Wi-Fi แค่ร้อยเดียวฮะ ไปสมัครที่เซเว่นก็ได้นะครับไปซื้อที่เซเว่นก็ได้มันก็จะมี Wi-Fi ฟรีนะครับเราก็สามารถตรงไหนมี Wi-Fi เราก็สามารถเปิดใช้ได้ถ้าเกิดมันมี Wi-Fi บริเวณไหนทั้งหมดเราก็สามารถใช้ Wi-Fi ได้เลย นะครับมันก็จะวิ่งให้อันนี้แค่ร้อยเดียวนะฮะ แต่ถ้าเกิดจะต้องการประสิทธิภาพกูต้องการเร็วกว่านั้น นะฮะก็ท่านก็ไปซื้อแบบเติมเงินเอา เติมเงินเลยครับสองร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าต่อเดือนหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าต่อเดือนก็ได้ฮะ ท่านก็ใช้อย่างนี้ไปฮะก็คือเติมเงินเอา ก็ไม่ต้องอะไรไป ใช้ของอะไรก็ได้ฮะ ของ ดี แท็ก ของ True ของ เอ ไอ เอส ได้หมดฮะ นะครับแต่ถ้าจะเอาสะดวกสะดวกครับไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นสนใจว่ากูจะใช้สมาร์ทโฟนนี้ยังไง กูจะใช้มันได้ยังไง ก็คือเอาอันไหนก็ได้เน็ตที่ไหนก็ได้ครับเหมือนกันฮะเราอยู่ในพื้นที่นะครับที่มันครอบคลุมเนี่ย นะครับมีบริการเราก็ไปถามว่าเอามีบริการอะไรบ้างเอาถ้าเกิดใช้แบบ Wi-Fi นะครับใช้ Wi-Fi ก็คือเดือนละร้อย เดือนละร้อยฮะ Wi-Fi คือใช้ Wi-Fi อย่างเดียวไม่เกี่ยวกับตัวอื่นเราใช้ Wi-Fi โหลดได้ฮะ เราใช้ Wi-Fi เรียกได้นะครับอัปโหลดอะไรต่างๆได้หมดฮะ Wi-Fi มันก็เหมือนอินเทอร์เน็ตมันก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นนะฮะ แต่ว่ามันเป็นระบบแบบไร้สาย ก็เรียกว่า Wi-Fi ทีนี้ประเทศไทยมันจะเพิ่มมันนะครับมันจะทำ สามจี กันแล้ว สี่จี สามจี กันแล้ว สามจี ในประเทศตอนนี้มันวิ่งป๋อละและประสิทธิภาพของประเทศไทยเนี่ยนะครับมันจะสูงมากนะครับในการอัปโหลดนะครับข้อมูลอะไรต่างๆนะฮะมันจะเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องท่านต้องหาตัวรับที่มีประสิทธิภาพก็คือตัวนี้แหละ ตัวที่ไม่ผ่าน คิว ซี เนี่ยแหละที่เหมาะกับคนไทยมากที่สุดแต่ผมบอกว่าผมมีแค่ร้อยเครื่องแรกนะ มีร้อยเครื่องแรกนะฮะนอกนั้นผมไม่มีแล้วผมยังไม่รู้ว่าจะได้มาอีกเมื่อไหร่ฮะให้ท่านจองกันมาแล้วกันฮะ นะครับของไม่ผ่าน คิว ซี เรื่องของตำหนินะครับตรงกรอบมันตรงอะไรมันแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ยังยังเขาเราต้องมาลงโปรแกรม นะครับซึ่ง Android เนี่ยเขาเอ่อเรามีคนที่ลง Android แล้วเราจะเซตให้ท่านทุกอย่างเลยนะฮะ นะครับท่านสนใจปุ๊บเนี่ยท่านก็เราก็โทรคุยกับท่านนะครับผมก็จะให้เจ้าหน้าที่นะครับสมัครไลน์ไว้ให้ท่านสมัคร Skype ไว้ให้ท่านแล้วก็ สมัคร Facebook ไว้ให้ท่านท่านก็จะได้สามอย่างอยู่ในเครื่องนั้นเลยครับพอไปถึงท่านก็เปิดแล้วผมก็จะนะครับทำการนะครับล็อก เขาเรียกว่าล็อก ล็อกวิทยุออนไลน์ไว้ให้ท่านมีกี่มีกี่เว็บที่ท่านจะต้องเข้าสม่ำเสมอมีอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะครับเราก็จะล็อกไว้ให้ท่านเลยเมื่อท่านกดตัวนี้ปุ๊บก็จะเข้าไปแล้วท่านสามารถฟังได้เลยจะใช้วิธีอย่างนั้นนะฮะ อันนี้ก็เรียนทุกท่านว่า เอ่อ มันมันต้องมีตัวรับ แล้วสำคัญมาก ถ้าท่านไม่มีตัวรับเนี่ยท่านจะทำอะไรไม่ได้เลย นะครับท่านจะไม่สามารถขยับอะไรได้เลยฮะถ้าท่านไม่มีตัวรับ มันจะเกิดความอึดอัดเมื่อท่านได้เสร็จปุ๊บนะครับผมก็อาจจะให้ขอล็อตที่สองล็อตที่สามมานะครับแล้วประชาชนทุกคนก็แนะนำกันไปว่าเฮ้ยมีเครื่องนี้เครื่องนี้นะ แล้วทุกคนร่วมกันหมดเลย ทีนี้นะครับเป็นหมื่นหมื่นเครื่องนะครับหมื่นหมื่นเครื่องเนี่ยนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะฮะ เราก็สามารถรับฟังกันได้ ให้เพื่อนบ้านฟังบ้างหรือว่าแนะนำเพื่อนบ้านเอาให้ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน นะครับแนะนำกันนะก็มีสมาร์ทโฟนพอมีสมาร์ทโฟนเราก็มีเครื่องมือในการต่อสู้กับมันแล้วเรารู้ความเคลื่อนไหวทั้งหมดว่าขยับอะไรยังไงชาวบ้านร้านตลาดทั้งหลายก็จะได้ฟังก็จะได้รู้ ก็คือข้อดีของมันคือเสียบ small talk นะครับเสียบ small talk ก็ฟังกูไม่สนนะใครจะมารู้ว่าเราฟังอะไรถูกไหมฮะ กูก็เรียนของกูกูสบายสบายนะครับไปไหนพกก็ได้อันนี้คือข้อดีของมัน มันก็พอๆกับแท็บเล็ต นะครับแต่มันมีขนาดย่อมากนะ เล็กกว่าแท็บเล็ตนิดหนึ่งนะฮะ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะฮะว่าวันนี้เนี่ยให้สนใจกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมพูดวันนี้ช่วงแรกกันหนักนะช่วงหลังๆนี่จะเบาๆแต่ว่าเราจะพูดถึงเทคโนโลยีในการขยับนะครับในการทำสมาร์ทโฟนในการนำ สมาร์ทโฟนหรือนำเทคโนโลยีขึ้นมาต่อสู้กับอำมาตย์ครับ มันตายครับมันมาหาแบบเราไม่ได้แต่เราทำได้นี่แหละครับคือประสิทธิภาพของพวกเราผมจะทำหน้าที่แบบนี้แหละนะฮะผมคงคงทำหน้าที่คือถ้าจะให้ผมไปด่าเนี่ยนะครับให้เป็นช่วงๆเถอะฮะหรือวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยให้ผมให้มันถึงจุดถามว่ามีข้อมูลมีข้อมูลเยอะมากฮะสำหรับผมที่ผมได้เนี่ยที่เขาส่งมาให้นะฮะ อย่าลืมว่าผมเนี่ยนะครับมีคนที่พูดง่ายๆว่า มีนายพล นะครับทั้งนายพลตำรวจทั้งนายพลทหารนะฮะ นะครับรวมทั้งผู้พิพากษาเนี่ยนะฮะอยู่ในกลุ่มพวกผมอยู่ในกลุ่มผมอะ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่เขาก็อยู่ในคอสอชนั่นแหละฮะไม่ต้องอะไรมากฮะ นะครับก็คือเขาเป็นเสื้อแดงเป็นแตงโมอะนะครับทั้งคู่เลยนะฮะแต่ไม่บอกว่าใคร เอาง่ายๆให้รู้แล้วกันฮะ เขาก็บอกข้อมูลมาว่ามันโดนยังไงอะไรยังไงมันเป็นยังไงบ้างฮะเขาก็บอกข้อมูลผมหมดนะฮะแล้วมันกำลังยังไงไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นยังไงไม่งั้นผมจะรู้ ก่อนคนอื่นแล้วครับเรื่องไพบูลย์คุ้มฉายาทำไมผมประเมินสถานการณ์ได้ออกได้เร็วกว่าคนอื่นนะ ได้เร็วนะครับผมเนี่ยประเมินเรื่องไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยได้เร็วกว่าคนอื่นแล้วกันนะ ข้อมูลผมแน่นขนาดนั้นนะฮะผมบอกได้เลยฮะไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาหรอกฮะนะครับมันทำอะไรกันผมก็รู้ฮะไม่ใช่ไม่รู้แต่เพียงแค่ว่าควรจะบอกหรือควรไม่บอกเท่านั้นเองแล้ววันนี้ควรทำอะไร ผมไม่ใช่ว่าทำงานคนเดียวนะฮะผมทำงานเนี่ยทำงานเป็นวอลลุ่มนะฮะคนที่เขาเป็นนักปฏิวัติเนี่ยนะฮะที่เขาต้องการปฏิวัติเขาก็ทำงานกันด้วยนะฮะ ก็มีกลุ่มที่ทำกลุ่มเขาก็ขยับนะฮะข้าราชบรรดาข้าราชการนะครับตำรวจทหารที่เขาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะเหมือนเสแดงเนี่ยเยอะมากฮะ นะครับเขาพร้อมด้วยฮะแล้วเขาก็ถามเขาก็สนับสนุนแนวผมไงผมถึงบอกว่าไอ้หนุ่ม เองเดินอย่างนี้อย่างเดียวเลยเว้ยถ้าเองเดินอย่างนี้เนี่ยมันมีโอกาสปฏิวัติชนะ แล้วตำรวจทหารจะได้ออกมาสนับสนุนภาคประชาชนถ้าถ้าเกิดเองไปด่าคนนู้นคนนี้แม่งไม่มีประโยชน์ ถ้าเองทำแบบนี้อย่างเดียวนะแม่งยังไงก็ชนะ แล้วพวกพี่ก็จะมีกำลังใจว่ะ เขาพูดอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็ใกล้จะปลดเกษียณแล้วแหละนะฮะนายทหารท่านนี้นะฮะแต่ในตำรวจเนี่ยท่านอยู่ได้อีกสามปีสี่ปีนะครับถ้าหากวันข้างหน้านะครับพวกเราชนะแล้วเนี่ยนะฮะก็ช่วยสนับสนุนท่านนี้นะครับให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะฮะเพราะท่านเป็นคนที่ โคตรแดงฮะโคตรแดงเลยฮะแม่งยิ่งกว่าแดงที่ไหนเลยฮะที่บอกว่าผมรอดมาได้เนี่ยก็ท่านผู้นี้แหละครับที่ช่วยแนะนำช่วยประสานนะครับจนผมสามารถที่จะหนีรอดเงื้อมมือของคสช.ได้นะครับเอาละฮะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วฮะก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับว่าให้ทำจริงทำจังแล้วก็เรื่องสมาร์ทโฟนนะครับก็เรื่องข้อมูลต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเอามาบอกท่านตลอดนะครับวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วครับสองชั่วโมงแล้วนะครับผมหนุ่มโคราชขอลาไปก่อนสวัสดีครับ